สวัสดีครับ ผมชัยไลท์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอสินค้าขายดีของผมอย่างนะครับ ที่เราไปเที่ยวแล้วไปเห็นกันเยอะๆนะครับ ตามงานวัด งานแสดงงานอะไรต่างๆนะครับ ตามงานแต่งงานบวชก็มีนะครับ ไฟงานวัดของผมจะเป็นหลอดพลาสติกนะครับ ไม่แตกนะครับ อย่างนี้นะครับ คือสามารถมันจะมีหัวปลั๊กตรงนี้ นะครับปลั๊กไฟเสียบได้มี2รุ่นนะครับ แบบไม่มีปลั๊ก คือแบบไม่มีปลั๊กแบบไม่มีปลั๊กจะถูกกว่าแบบมีปลั๊กนะครับก็คือผมเป็นยี่ห้อไลท์ฟาร์มผมอีกตัวหนึ่งก็เป็นยี่ห้อมาสกิของผมนะครับคือเสียบปลั๊กได้เลยไม่ต้องใช้ ballast starter นะครับ มันเป็นหลอดพลาสติกเนี่ยครับ ครับรถเหยียบก็ได้ครับรถเหยียบไม่แตกอันนี้ครับ มีหลายสีอันนี้สีเขียวนะครับ สีเหลืองนะครับ สีธงชาติ สีขาว สีน้ำเงิน มีทุกสีนะครับนี่นะครับเสียบให้ดูอีกที อันนี้คือสีฟ้านะครับ มีหลายสี สนใจสั่งซื้อนะครับ ที่เขาไปทำไฟพัดตามงานวัดงานแต่งนะครับ งานบวชที่นี้นะครับ เป็นที่นิยมมากนะครับ หลอดเป็นหลอดพลาสติกนะครับ ไม่ใช่หลอดสมัยก่อนนะครับ หลอดสมัยก่อนจะเป็นหลอดแก้วต้องใช้ ballast starter แต่หลอดรุ่นใหม่ของเรานี่เป็นหลอดพลาสติกนะครับ แล้วราคาผมบอกเลยว่าถูกกว่าแบบหลอดแก้วมากๆนะครับ เพราะอันนั้นต้องซื้อทั้ง ballast starter แล้วก็หลอดแก้วเก็บก็ยากนะครับ อันนี้นะครับเหยียบไปได้เลยครับ เอารถเหยียบก็ยังไม่เป็นไรนะครับ กันน้ำแน่นอนครับ ของเขาคือกันน้ำยังไงคือหลอดเขาเป็นอย่างนี้นี่ครับ แต่ละสีขั้วก็สมมติขั้วสีเหลืองก็จะหลอดสีไฟก็จะสีเหลืองนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คือเนี่ยครับหักได้เลยอย่างนี้ครับ มันสามารถงอได้เลยนะครับ แต่เราก็อย่าไปงอนะครับ แต่ถ้าคือที่บอกครับ อย่างเงี้ยครับ เราสามมันคือ มันกันทั้งน้ำกันทั้งหักนะครับ อย่างเงี้ยครับ ลูกค้านะครับ คือรถเหยียบก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ทุกสี มันก็จะงอกลับมา อย่างเงี้ยครับ คือแต่ลูกค้าไปทำตรงๆ ที่ทำไฟพงไฟพัดทั้งหลายนะครับ ที่เราเห็นตามงานวัดนะครับ อันนี้ผมเสียบให้ดู3สีนะครับ คือตอนนี้สีอาจจะเหลือไม่เยอะนะครับ ถ้าท่านใดจะสั่งซื้อก็ต้อง โทรมาสอบถามแอดมินผมก่อนนะครับ หรือทัก inbox เฟซบุ๊กต่างๆ หรือ Line แอดนะครับ @lightfarm เข้ามาว่าเหลือสีไหนบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเราคือช่วงนี้ช่วงเทศกาลงานบุญงาน ทุกอย่างมันเยอะงานวัดก็มีนะครับ คือตอนนี้เขานิยมคือเนี่ยครับมันใช้ง่าย ไปถึงท่านทำปลั๊กขั้วห้อยทำเป็นโฟมไฟพัดนะครับ ท่านใช้ได้เลยนี่นะครับ คือเสียบปลั๊กไฟบ้านอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็เสียบให้ดูท่านก็ไปตัดขั้วมี2แบบแบบมีขั้วกับแบบไม่มีขั้วอันนี้คือแบบมีขั้ว อีกแบบหนึ่งคือ แบบไม่มีขั้วแบบไม่มีขั้วก็จะใช้ง่ายลูกค้าส่วนมากจะสั่งแบบไม่มีขั้วไปไม่มีขั้วของว่าลากคือมันจะมีทองแดง2เส้นมีสายไฟอยู่แล้ว อย่างช่างไฟรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปต่อพ่วงได้เลยทำเป็นไฟพัดไฟอะไรได้เลยนะครับ ติดตามชิงช้าสวรรค์อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ทัก inbox เข้ามานะครับ หรือมาช่วยผมขายนะครับ ผมมีเปอร์เซ็นต์แบ่งให้คอมมิชชั่นแบ่งให้นะครับ ช่วยกันขายนะครับ ผมชื่อชัยนะครับ ก็ ถ้าอยากมาเที่ยวนะครับ อันนี้ไลท์ฟาร์มของผมเองนะครับ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะครับ ก็เชิญชวนเข้ามานะครับ มาดูไฟไฟไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียวนะครับ มีเป็นร้อยแบบ มีเป็นพันแบบนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้ ขอให้ท่านแค่บอกนะครับ ท่านแค่ถ่ายรูปมาอยากเห็นแบบไหน ไปเจอที่ไหนสวยถ่ายรูปถามแอดมินเรา เดี๋ยวแอดมินเราหาให้ครับ เพราะในร้านเรามันมีเยอะจริงๆ บางทีเราเอามาโชว์ให้ไม่หมด มารีวิวไม่หมดนะครับ มันเยอะ มันเยอะมาก ถ้าไปเห็นที่ไหนสวยถ่ายรูปมา บอกแอดมินว่าพี่อยากได้แบบนี้ น้องพี่อยากได้แบบนี้ ถ้าผมมีผมบอกเลยว่ามี ถ้าไหนไม่มีเดี๋ยวผมหาให้พี่ได้แน่นอนครับ อันนี้นะครับ ก็ไปที่สวยไลท์ฟาร์มนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ